ไบรตันระวัง ทีมเก่ามิลเนอร์ลุ้นปาดหน้าเซ็นร่วมทัพซัมเมอร์นี้ ลีดยูไนเต็ดตกเป็นข่าวพยายามปาดหน้าไบรตันเพื่อเซ็นสัญญากับเจมส์ มิลเนอร์กองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด จะหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์และเป็นที่คาดการณ์ว่าเขาจะตกลงเซ็นสัญญาหนึ่งปีเพื่อเข้าร่วมทัพไบรตัน อย่างไรก็ตามล่าสุดเดลิเมลระบุลีดอาจหวังดึงมิลเนอร์ไปร่วมทัพหากพวกเขารอดพ้นจากการตกชั้นได้สำเร็จ มิลเนอร์เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของลีดและทำการเปิดตัวกับสโมสรในบ้านเกิดเมื่อตอนอายุ สิบหก ปีเมื่อปี สองพันสอง เขาเซ็นสัญญา ห้า ปีในปี สองพันสาม แต่ถูกขายให้นิวคาสเซิลเพียง สิบสอง เดือนต่อมาเนื่องจากมีปัญหาทางด้านการเงิน จากนั้นก็ไปอยู่กับแอสตันวิลล่าและก็ทำผลงานได้น่าประทับใจและย้ายไปร่วมทัพแมนซิตี้ มิลเนอร์ย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวในปี สองพันสิบห้า และคว้าแชมป์มากมายตลอด เก้า ปีที่ค้าแข้งในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์ สาวกเดอะคอปร้องเพลงเชียร์ฟิร์มิโน่ดังลั่น สาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญโรเบโต ฟิร์มิโน่ดังกระหึ่มคิงพาวเวอร์สเตเดียมหลังเจ้าตัวเตรียมจะบอกลาทีมตอนจบซีซั่นนี้ แฟนบอลกลุ่มใหญ่ของลิเวอร์พูลร้องเพลงยกย่องฟิร์มิโน่กองหน้าบราซิเลียนเป็นเวลานานทั้งระหว่างเกมและหลังการแข่งขันนัดที่หงแดงบุกไปตบเอาชนะเลสเตอร์ สามศูนย์ ถึง King Power Stadium เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ฟิร์มิโน่อยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงแม้จำนวนประตูของเขาจะไม่ได้มากมายนักแต่เขาก็ถือเหมือนเป็นคนที่ปิดทองหลังพระให้กับทีมเล่นด้วยความขยันอย่างเต็มที่จนทำให้เป็นขวัญใจคนหนึ่งของเหล่าเดอะคอป แต่ดาวเตะเลือดแซมบ้าก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับทีมและจะย้ายออกไปแบบฟรีๆหลังจบซีซั่นนี้เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆทั้งนี้ในระหว่างเกมกับเลสเตอร์นั้นแฟนบอลหงแดงกลุ่มหนึ่งส่งเสียงกันดังกระหึ่มว่า Sí Señor ซึ่งเป็นเพลงเชียร์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลแต่งให้กับฟิร์มิโน่มาพักหนึ่งแล้วโดยมันเป็นภาษาสเปนที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่าได้ครับท่าน โดยสาวกของยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ร้องเพลงนี้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยกัน เสียงตะโกนเชียร์ดังกล่าวทำให้ฟิร์มิโน่ถึงกับยิ้มออกมาบนม้านั่งสำรองขณะที่หลังจบเกมการแข่งขันไปแล้วแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ยังตะโกนยกย่องแข้งวัย สามสิบเอ็ด อย่างดังกระหึ่ม กับลีกที่คุ้นเคยสี่สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มาเน่น่าย้ายมาร่วมทัพ เชลซี เชลซีพยายามหาทางเลือกในเกมรุกมากขึ้น เนื่องจากพวกเขามีปัญหาในการทำประตูในฤดูกาลนี้ โดยทีมยิงไปแค่ สามสิบหก ประตูเท่านั้นในลีก จึงไม่ใช่น่าเรื่องแปลกที่สโมสรต้องการหน้าเป้าที่มีความเฉียบคม และมาเน่น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เชื่อว่าโปเชติโน่ ว่าที่กุนซือใหม่ของเชลซีคงจะพอใจกับการได้ออปชั่นนี้มาเสริมทัพ เพราะอย่างน้อยก็ได้นักเตะที่มีประสบการณ์สูง แถมยังผ่านสมรภูมิเดือดในลีกเมืองผู้ดีมาแล้วด้วย อาร์เซนอล อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับมาเน่ก็คืออาร์เซนอล ซึ่งดูเหมือนพวกเขากำลังจะพลาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปี โดยทีมของอาร์เตต้าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นำเป็นจ่าฝูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของซีซั่น แต่สุดท้ายดันฟอร์มสะดุดในช่วงโค้งสุดท้าย ทำให้โดนแมนซิตี้ปาดหน้า มือข้างหนึ่งถือถ้วยแชมป์เอาไว้แล้ว แน่นอนว่าหนึ่งในเหตุผลที่เดอะกันเนอร์ผลงานย่ำแย่ ก็เพราะเกมรุกขาดประสิทธิภาพในช่วงท้ายฤดูกาล และไม่สามารถรับแรงกดดันได้ ฉะนั้นมาเน่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีในการเติมเต็มเกมรุกของทีม แถมยังช่วยประคับประคองแข้งดาวรุ่งในการลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลหน้าอีกด้วย นิวคาสเซิล อีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจสำหรับมาเน่ นั่นก็คือนิวคาสเซิล เพราะพวกเขาต้องการผู้เล่นที่มีคุณภาพสูง เต็มไปด้วยประสบการณ์ ฉะนั้น มาเน่มีองค์ประกอบที่เอ็ดดี้ฮาวอยากได้มาเสริมทัพ เนื่องจากนิวคาสเซิลต้องเตรียมตัวเพื่อเล่นเกมลีก และฟุตบอลทั่วยุโรปในฤดูกาลหน้า ดังนั้นการได้มาเน่มาร่วมทีม ถือเป็นการเพิ่มขุมกำลังในเชิงลึก และยังทำให้ทีมมีประสิทธิภาพสูงอีกด้วย ลิเวอร์พูล อีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับมาเน่ก็คือลิเวอร์พูลที่ดูเหมือนจะพยายามดึงตัวนักเตะขวัญใจสาวกเดอะคล็อปกลับมาร่วมทัพอีกครั้ง เพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะสำคัญในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและช่วยทีมคว้าแชมป์มากมาย รวมทั้งพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนหน้านี้หงแดงไม่อยากขายดาวยิงใจบุญรายนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ก็จำใจปล่อย เพราะเจ้าตัวยืนยันต้องการบอกลาถิ่นแอนฟิลด์ แม้ตอนนี้ทีมจะมีแนวรุกเต็มสูบ ทั้งดาวิดนูนเยส โคดี้กักโป รูดิอาร์ต ดิโอโกโชตา และโมเมดซาลา แต่ถ้าได้มาเน่คืนทัพก็จะเป็นจิ๊กซอว์ที่น่าสนใจในการลุ้นความสำเร็จซีซั่นใหม่